ก็เอาเลยนะคนดูวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะวันนี้ก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Universal Piece กันอีกแล้วนะหลังจากที่คลิปที่แล้วแม่งไม่ดังไอ้เหี้ยกูเศร้าใจอยู่แม่งและก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันก็แน่นอนครับคลิปนี้ก็ถูกสนับสนุนโดยร้าน Fz shop เหมือนเดิมนะครับร้านบริการ gift game pass ในราคา rate ห้า มีบริการเติม Robux gift game pass แล้วก็มีบริการฟาร์ม map อื่นๆอีกนะก็อย่าลืมไปใช้บริการร้านพี่เกดด้วยนะถูกกันผมก็จะมาสรุปมินิอัปเดตของ Universal Piece ให้ฟังอะนะก็สำหรับ Universal Piece เนี่ยก็เพิ่มมาก็เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็มินิอัปเดตนี้เนี่ยมันเพิ่มที่ทำพลังมาด้วยนะก็จะเป็นพวกผลระดับ Legendary นะก็จะเป็นนี่ผล Gravity แล้วก็ผลสายฟ้าแล้วก็ผลแสงและนี่ก็จะเป็นจุดทำผลแสงอีกที่หนึ่งนะครับผมก็อัปเดตนี้เพิ่มมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับที่ทำพลังใหม่แล้วก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็แนะนำว่าให้ทำดีกว่าสุ่มผลนะเพราะว่าการสุ่มผลเนี่ยผมมองว่ามันเกลือไปหน่อยก็สำหรับที่ทำผลสายฟ้าเนี่ยผมแนะนำนะว่าให้ทำเพราะว่าผลเนี่ยมันค่อนข้างดีเลยนะส่วนสำหรับของที่ทำก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะไล่บอกแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างก็อันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเยนก็ก็นั่นแหละครับประมาณร้อยล้านนะครับ แล้วก็จะใช้ gem ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ก็จะเป็นอันนี้นะครับส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นราวรอลไดมอนด์อันนี้ก็หาจากเกาะใหม่ล่าสุดเลยนะที่เป็นเกาะขุดถ่านแล้วก็จอยสติ๊กนะครับจอยสติ๊กก็ตีจากมอนก่อนนี้แหละครับก็จะเป็นพวกบอสเนี่ยแหละแล้วก็เมื่อตอนเกมเปิดเนี่ยมันเพิ่มทางด้านของผลใหม่มาด้วยก็จะเป็นผลสกุนะ วี สอง อะนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้างอะนะอย่างแรกเลยนะครับให้ว่าไปที่เกาะชิบูย่าเลยนะครับเกาะชิบูย่าอ่ะ เสร็จแล้วเราก็กระโดดมานิดนึงแล้วก็นี่เป็นเกาะใหญ่ๆฝั่งนี้และนี่ก็จะเป็นตัวที่ทำผลใหม่นะครับก็จะเป็นผลสกุนะ วี สอง นะครับผมกดเข้าไปของก็จะมีประมาณนี้เอาเป็นว่าของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะผมก็ยังทำไม่ทันเลยนะก็รอติดตามไปแล้วกันว่าผมจะทำเมื่อไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับคนดูก็จะเป็นเกาะคูนะก็จะเป็นเกาะหนาวนะครับที่มันเพิ่มเกาะใหม่เข้ามานี่เห็นไหมเกาะมันเปลี่ยนไปเห็นไหมแล้วนี่ก็จะเป็นเกาะข้างๆนะครับเป็นเกาะที่เอาไว้เสกชินละนะครับผมก็จะเป็นบอสตัวใหม่ซึ่งของเสกของมันเนี่ยก็จะชื่อว่า Link Off นะ Link Off เนี่ยสามารถหาได้จากเกาะโซโล่เลยนะจะเป็นบอสทุกตัวบนเกาะเลยแต่โอกาสก็ออกค่อนข้างยากแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าแบบนี้บอสมันเกิดเร็วอยู่แล้วไงอันนี้ก็จะเป็นที่ทำตัวของชิล่านะครับผมก็ของประมาณนี้เลย แน่นอนครับกูรีวิวไม่ได้เลยครับเพราะว่ากูก็ยังไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มาครับคนดูเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะสำหรับผลสายฟ้า skill แรกนะครับจะเป็นการปล่อยสายฟ้าไปนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วก็ skill สองเนี่ยจะเป็น Thunder Beam ก็จะเป็นการปล่อยสายฟ้าไปด้านหน้านะเป็นคลื่นเลยเหมือนพลังคลื่นเต่าเลยน้องก็เท่ นี่จะเป็นประมาณนี้แล้ว skill สามเนี่ยต้องมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะถึงจะใช้ได้มาครับคนดูสำหรับ skill สี่ก็ต้องมีศัตรูอยู่ข้างหน้าจับเลย นี่ก็จะเป็นการ warp ไปใช้สายฟ้าแล้วก็เคลื่องศัตรูออกมานะมาครับคนดูในส่วนของ skill V เนี่ยจะเป็น skill สุดท้ายแล้วจะเป็นการใช้เหมือนเป็นตัวอะไรไม่รู้เป็นสายฟ้าตัวใหญ่เบิ่มๆมุนอ้วนอะนะเสกมาปุ๊บ บึมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้มันจะเป็นเหมือนตัวอะไรไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นเอเนลแหละในร่างที่มันอ้วนนะก็ในส่วนผลสายฟ้าก็จะมีประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของผลเฮอันสุกุนะเนี่ยผมน่าจะยังไม่ได้รีวิวในคลิปนี้นะก็น่าจะเป็นคลิปหน้าตามเคยนะก็ต้องไปรอติดตามเอากันเอาเองนะว่ากูจะได้รีวิวให้พวกมึงดูหรือเปล่าก็แค่นั้นแหละแล้วก็ในส่วนของผลอื่นๆเนี่ยที่สามารถทำได้ก็จะเป็นผลแสงกับผล gravity ใช่ไหมผมก็ผมก็คิดว่าของมันก็น่าจะไม่ต่างกันมากหรอกครับประมาณนั้นผมแนะนำที่สุดก็น่าจะเป็นผลสายฟ้าเนี่ยแหละแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้ากดไลค์ถึงประมาณสัก สามสิบ ก็พอละไม่เอาอะไรเยอะก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยกดไลค์ถึง สามสิบ ไลค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกผลสายฟ้าเลยก็สำหรับอัปเดตของ Universal Piece เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้แหละก็เป็นมินิอัปเดตอะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วเจ้าบุยบุย